กลุ่มเจ้าที่เจ้าท่านเจ้าบ้านเจ้าซองเด้อมือลูกหลานมาแต่งขันคารวะอยู่
เออ ไอ้นั่งจอยมากอีกแล้ว ไม่มองไม่มองปู่ตา
สาธุ
นี่ เสียงมากแล้วเสียงมากแล้วว่าทาง เอออย่างนี้จะคือเสียงเรียกนางเออพอว่าทางเบิกไปไม่จ่อว่าทางคือรังค้อนว่า
เออ เป็นวัยรุ่น
บ่ท่านเห็นโตกินกับเทียว่าทางสิรอบ่นอว่าทางนี้ว่า
เอ้ยก็รอหั่นแหละเนาะ
ดีเลยรอรอ
สิรอคืออยู่ในจ่อบ่นอ
ก็รอรอรอ
อีพอผัดว่าไร
คือเว้าหวนแท้ปู่หั่น
เอ้ยอย่างแต่แบบว่า
คักแน่แล้วลูกนะอ่ะอ่ะอาจารย์มาลูก
เอายับไปเพิ่น
นี่คือเป็นบอกเอ้า
เออเออ
นี่เป็น อันนี้
เออของเออร่างล่ะเออมาหาพ่อมึงนี่พ่อเอออยากมาขอ
ได้มันบ่ได้ใส่บนตลอดพอ มันบ่ได้ใส่บนบ่ได้บ่ได้
ใส่ใส่อยู่
โชคขอราบขอโชคขอไม้มาว่าลูก
ขอโซ่อันนี้เอาบนใส่ระบบ
ใส่แล้ว
ถามว่าขอบเคยไม่หายว่ามือแล้วลูกเออถามหาโชคหาราบหาโชคหาหมาว่า
สาธุ
ได้รู้นะ
โอ้ยสาธุ
ได้รู้นะ
บ่เคยถือตะหมูจะเกิด
คือได้โชคได้ราบได้โชคได้หมาเออมาหาพ่อนั่นแหละมันจะถือโชค
สาธุ
ขั้นบ่มาคือชื่อเลยพ่อว่ากัน
โอ้ยก็มาหั่นแหละ
คือเอาง่ามไรบ่ได้จักคือว่ากัน
แม่
มาหาอีพอถือได้โชคได้ราบอืมได้รู้ได้รู้เด้อเดี๋ยวพ่อจะบอกอืมอ่ะมาทีละคนมาอีร่างหลาน
สาธุ สาธุอ่ะ
ทั้งบนทั้งบนทั้งอันนั้นพร้อมอ่าอันนี้ข้างบนอันนี้
เออมาลูกมา อืม
บน
เอออันนี้แตงขันมาลูกแตงขันมาเออเดี๋ยวพ่อจะอ่านรายชื่อรายเสียงเสียงหุ้งดูแบบเออ
โอ้สาธุ
เออ คือได้ขายว่าพอคือทางได้ขายเดี๋ยวพอถือทองแบบ
สาธุ
เออให้มือข้างได้มาลูกเนาะเออได้แบบจังมักแก่เออเดี๋ยวพ่อจะพิจารณาแล้วลูกเด้อ
สาธุ เอาสาธุ
ถามว่าเขาเข็นไม่หายว่ามือถามหาโชคหาราบหาโชคหาหมาคือได้เรื่อยๆมือเด้อถูกเด้อ
อุ้ยก็ดีใจเด้อเนาะปู่สาธุ
จะได้โชคเร็วๆนี้นะลูกนะไม่มีปัญหาหรอก
เอาวันที่สิบหกเนาะวันที่สิบหก
จะคิดไรอย่างนี้จะคิดเป็นเรื่องธรรมชาติ
วันที่สิบหกเด้อ
โอ้ย
เนาะ
ปู่เด้อ
จ้ะ
เป็นเรื่องธรรมชาติของหนี้สิน เดี๋ยวก็ได้ปลดเดี๋ยวก็ได้แก่เดี๋ยวก็มีทางออกแล้วลูกเด้อ
จ้ะ
อธิษฐานจิตก็ได้ พอรับรู้คือเก่าแล้วลูกเด้อ
โอ้ ยสาธุ
เออได้แล้วก็ไม่โชคไม่ราบมาให้บุญห่วมทางน้ำกันแล้วลูกเด้อ
อันนี้ก็จะขาย
สาธุ
ที่ดินเด้อปู่
เนี่ย
อันนี้กระบน
คือกัน
คือการมันว่าเออเออบนบานศาลกล่าวเอา
ไว้เด้อปู่เด้อ อันนี้
ถามว่าเขาแข็งไม่ห่างว่ามึงถามหาโชคหาลาภหาโชคหาหมันเออก็คือได้น้ำกันกันตัว
อืม
เออเป็นท้าว่าพอเป็นจะได้ขายว่าคือได้ขาย รอใจเย็นจักหน่อยได้ขายไว้ว่าพอบอก ต้องรอสักก่อนแล้วลูกเด้อ
ค่
เดี๋ยวพ่อจะเรียกคิวให้ใจเย็นอืมค่อยเป็นค่อยไปลูกอืม คอยหาดูหากินแล้วก็ดีขึ้นนะลูกเด้อ อธิษฐานจิตขอบุญบารมีปู่ชีปะขาวปู่ตา ปู่พุ่มปู่บุญคุ้มเจ้าที่เจ้าทานเจ้าบ้านเจ้าช่องมาเป็นทักคือพยานลูกร้านมือมีใจมาหาเออได้มาบอกมาก้าวเอออยากขายที่ขายข้างนะลูกเนาะเออทั้งอยากมือโขกมือดักมือโขกมือมาเดี๋ยวพ่อจะประทานให้นะลูกนะ
สาธ
ได้แล้วกับพากันมาเห็นมาสั่งแล้วลูกเด้อ
ุ ค่ะ
เดี๋ยวนี้พอกำลังสั่งประตูโค้งท้าวเวสสุวรรณประทานโชคลาภให้ลูกให้ร้านไว้อยู่ชุ่มกินเด่นบ้านเมืองไว้อยู่ชุ่มกินเด่นแล้วลูกเด้อถือว่าได้ขารั่นฟันแท่งกัน เฮ็ดให้ใจมีทิ้งมีทำหูจักเสียสละแล้วลูกเด้อ
ค่ะปู่
เออมันจังสิอยู่ได้บ้านเมืองเฮาจังสิบ่ห่อนบ่ห้น เออ ตาใจคือเป็นลูกจังสิห่อนห้นนะลูกเนาะขารั่นฟันแท่งกัน มีแต่ทัดนรกมาเกิดอืม เขาอื่นนะอืม คนบุญไม่เป็นแบบนั้นนะลูกนะถ้าคนบุญพ่อบอกพ่อสอนฟังนี้อืม ตั้งใจเชื่อมั่นตื่นท่าน หูจักแดกแกะพลิกถอกทั่วเบือเออ เกิดขึ้นมาหัวทอกำปั่นเริ่มแล้วเนาะ เริ่มขารั่นฟันแท่งกันพอว่าโอ้ป่านทัดนรกได้ เห็นว่าอยู่ในนรกนะอืม
อุ๊ย
ในนรกมุกใหม่เด้อลูกว่ามันธรรมดาเด้อ
นิ้วงาม
ชั่วถึงมีโอกาสได้เป็นมนุษย์นะลูกเนาะ
แม่น
ชั่วถึงมีโอกาสได้มาเกิดเป็นมนุษย์ร้ายภพร้ายชาติร้ายพันปีชั่วห้าถึงได้มาจุติเกิดเป็นคน ให้ทางแต่ความดีลูก ผู้รังคงกับขาพ่อตีแม่จังเสือ ติดคุกติดตารางอืม เป็นกรรมแล้วลูกเด้อตายไปก็บ่ได้คุกได้เกิด ตายไป กายอยู่ในหมอนรกเอาไว้กี่มาห่อนห้องอืมถูกต้องโทษจองจำแล้วลูกเด้อจนบ่มีเวลาจะได้หายใจ ถูกทรมาน เออ ตีเผาอยู่ห่างดาลูกอืมตายแล้วก็เกิดตายแล้วก็เกิดทะลุแล้วก็ฟื้นฟื้นแล้วก็เจออีกลูกอืมทรมานอยู่ห่างดาลูก ชั่วที บิดชั่วถือวางชั่วถือเมื่อกำเมื่อเป้งแต่ว่าทำรับคนขาพอตื่นแม่บ่เหลือเด้อลูกเด้อทรณีถูกอืม นั่นน่ะตกคุ้มอาเวกี่ไงอืม ผู้ไงบอกกับว่าฟังขั้วมันเป็นจังฐานนะผู้รังคนก็ได้อืม ผู้รังคนเกิดมาคือดีทำดีเป็นตั้งแต่หน่อยถูกไหมผู้รังคนอืม ผู้รังคนก็อบรมบ่มมือใช้เออบอกง่ายใจฟัง อืมบ่ดื้อบ่รั้น เขาก็สิได้พ่อในสิ่งที่ดีๆแล้วลูกเด้อ เออสำหรับคนที่ลืมที่ร่วงสำหรับคนที่เว้าบ่ฟังความพอความหมายผีกับแกเขามองนะหก คือเขาเป็นกูเห็นว่า
อืม
บอกบอกฟังเออขี้แม่งกับใช่ไปอืมไปแข่งกันปัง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 มาสั่งผู้รังคนอืมบอกจักถือไม้ถือผ้าคนนี้
อืม ไล่ตีกัน
มามันธรรมดาเลยป่านงัวป่านควายเออไล่ชนกันคืองัวคือควาย
อืม
ป่าโทษเพราะว่ามันเป็นห่างกระรอกกระเสือกแท้เขาให้เกิดมาเป็นคน มาอยากเป็นควายแท้บาทนี่พอว่าอืมแต่เกิดก็เห็นแต่ควายมาลูกเนาะเป็นฝูงสู่กันนะนะอืม บาทมือมันคงตกมาดูทำไมหนึ่งมันคนขาร่างฟันแข้งกัน เออทำตัวเองอืมตกนรกนั่นแหละ ตกนรกแต่ยังบ่ทันตาย มันเป็นจังไง เพราะฉะนั้น พ่อก็เลยอยากดึงให้ลูกให้ร้านให้คุณจักพี่ชอบชั่วดีเดี๋ยวนี้พ่อกำลังถือผ้าค่ะ แดนนรกอืม ให้เป็นคติธรุรมสอนใจนะลูกนะ
สาธ สาธุอืม
เออทางท้าวเวสสุวรรณองค์ไงอืมครูเป็นผ่านนะลูกเนาะผ่านแดนสวรรค์ผ่านแดนนรก
อืม
เออให้ลูกร้านมาสักการะบูชา
ลูกหลานได้มาซอย
อืม ให้ลูกร้านมาสักการะบูชาแล้วก็สิทางแดนนรก ไว้ให้คนรุ่นหลังเบิ่งแล้วลูกเด้อ
อืม
ว่าเป็นจังที่เออทั้งบาปนี่ได้จังที่ทั้งบาปนี่ได้จังที่เด้อเราเป็นตัวอย่างให้ลูกให้ร้านเป็นคติธรรมสอนใจให้ลูกให้ร้านชั่วอายุไขดิ เออลูกร้านก็คือได้เบิ่งอันนี้คือแดนนรกเด้อลูกเด้อ แดนนรกมกใหม่ แดนสวรรค์อีกหมอแบบหนึ่งเด้อลูกเด้อ
สาธ
แดนสวรรุค์มีแต่ความดีเด้อลูกเกณฑ์ทวารอืม
ให้ลูกได้หลานได้มาสร้างนำในเถอะเนาะ ให้ลูกหลานได้ห้อยซอยให้แขนนำในทอนได้สร้างนำเถอะ
ว่า ว่าว่าลูกร้านก็ได้ช่วยกันผู้ละหาว่าถึกปั่นว่าลูกเนาะถือว่าเป็นอานิสงส์ของเจ้าของเฮาทางเฮาก็ได้แก่เจ้าของแล้วลูกเด้อบ่ได้แก่ผู้อื่นเฮาเฮ็ดเฮาได้เด้อลูก
แม่นแล้ว สาธุ
บุญบาปนี่เกิดที่เจ้าของเด้อบ่ได้เกิดที่ผู้อื่นไถ่ถอนให้กันบ่ได้ สมมุติว่าผู้นี้บาปหลายเนาะ เออผู้ขาดอยากไถ่อยากถอนหายหน้ามือเออเวทกรรมไว้เว้น อยู่ที่เขาเด้อลูกเด้อเขาบ่ประพฤติตนเขาบ่เฮ็ดเขาก็บ่ได้เฮาขอเพื่อเขาก็บ่ได้เด้อลูกเด้อ
จ้า
ตายไปคือเขาว่านั่นล่ะเห็นบ่
นี่เดี๋ยวเขาสิเศร้า
เออเห็นบ่
เอาบ่ฟัง
ไปตายไปบ่ได้กินข้าวเขาข้าวหน้าบ่เคยกินเคยทานจักเทื่อเออว่าเจ้าของบ่อึดบ่อยากเกิดมาชาตินี้กูบ่เคยอึดเคยอยากเฮียนข้านบ้านหลังไงเออบาทก็บ่เคยใช้ วัดว่าเขาพาไปวัดว่าอารามก็บ่ไปอืมกูสิไปขึ้นหนังว่าค่ะให้มันถูกน้ำบาขี้ข้านนั่งผัดว่าสิเนาะ ขี้ข้านนั่งขี้ข้านฟังพระจมมาค่ะ จักกูสิไปขึ้นหนังว่าค่ะ นั่งกินเขามามามาหรือว่า หาตายไปว่าได้กินหนัง อืมมือบ้านหลังไงมือรถข้างในมือคือมือข้างร้าก็เอาไปน้ำบ่ได้ได้ลูกอืมเนาะ
เว้าอยู่
ตายไปกันมือจะกิน
เว้ามื้อเช้านี้นี่
เทศกันมานำทาง
อืม มันเป็นจังซั่น ตายไปว่ามีหอดหมองดูตายไปเห็นเขากินน้ำกับกินน้ำกันบ่ได้ดิ ของไผของมันได้บุญชิ้นท่านไผมันได้ลูกอืมมันเป็นจังคือ
อืม ค่ะ
เออชั่วถือพานแดงหนักหรือเด้อลูกเด้อ
ค่ะ
ชั่วถือพานแดงทวันแดงนะลูกชั่วถือพานโคโค่มือเออ
สะออนมือปู่เนาะ
ชั่วถือหูจักทางไป ยากก็ คิดยากบ่หวั่นถ้ากันคิดยากจะตายว่ะ
คิดยากเลยปู่
ทางแน่เนาะ เออข้างใดเฮ็ดบุญหลายๆบ่คิดยากเลยอีพอว่ากัน
แม่นหั่นล่ะ
อืม แม่นบ่
แม่น
อืม
แม่นปู่
ตายก็ตายไปโลดว่าทางใดเฮ็ดบุญหลายแล้วล่ะเออได้ทางประชาราชว่างไว้ได้ว่า
อืม อืม
เออผู้จังสันก็สบายนะลูกเด้อผู้เฮ็ดผู้สั่งอืม ทำด้วยจิตทำด้วยใจ ไม่จังเกิดแล้วลูกเด้อ
อ่า
การทำบุญไม่ต้องไปบังคับใคร เราทำเราได้ เออลูกร้านมาหาพอจังแก่เอออยากเฮ็ดอยากถักหอยแข็งกันไปแล้วลูกเด้อ
สาธ
เออก็เป็นบุญเป็นกุศลคือเก่าน้อยบ่หลายบ่เป็นหนังพอบ่ได้บังคับ
ุ อืม ค่ะสาธุ
มันเกิดแก่เฮาแล้วลูกเด้อ
ได้ห้อยได้แขนนะล่ะปู่เอ้ยเว้าอยู่
อืมได้หอยได้แข็ง
เป็นแม่
อ
ไปดี
ก็เป็นลูก
า
แล้วล่ะ
เป็นลูกปู่
เออ
อืมเป็น
เด้
ลูกปู่นี่แหล้วขอเป็นนี่แหล้วให้ปู่
ลูกปู่ได้ขอได้ขอเป็นลูก
แม่นหมดละ
ได้ผู้ดูแล
ขอ
เป็นลูกพ่อหมดละ
ขอพึ่งพาใบบุญปู่นี่ล่ะ
อ่าค่ะเพิ่งพาใบบุญปู่นี่แหล้ว
นางราลูกร้านได้อาศัยไพ่เพิ่ม
คุ้มครองลูก
อืม
เป็นที่พึ่งทางกายปู่ตาขวัญใจประชาชนนี่
หลาน
อุ๊
ว่ามันธรรมดาได้
ยก็แม่นหั่นน่ะแม่นหั่นน่ะโอ๊ยดีใจ
ปู่ใจดี
เออว่าอย่างนี้เสียงอีพอนอนบ่หลับอีพอเอ้ย
เออแม่นแม่นแม่นอีหลี
คือขาดอีหยังไปบางอย่างเลยนะ
บ่ได้เบิ่งก็บ่แล้วล่ะปู่เอ้ย
เออเคลียร์เบิ่งเอออันนี้อันเก่าจะกูเบิ่งเลย
เขียนมานำทางอยู่มื้อนี้
กูเบิ่งกันนะจาก
เออ
หน้าที่เนาะหัวตะกี้สิบนาทีว่าโอ้หัวตะร่มจะถูนี่ว่า
เออ แม่
ติดตามคือหนังเลย
เออ
บ่ว่าผู้ใดดอกแม่แต่อีนางนางน้อยก็เบิ่ง
ติดตามมาแล้ว
อีนางนางน้อย เบิ่งน้องตาเดินไปเนาะผัดว่า
<laughs> มา
บ่ได้ฟังอีพอกินข้าวก็บ่ได้ว่าซั่นนอนก็บ่หลับ
มานำทางก็เว้ากันจั่งซั้นล่ะปู่
หากมาได้ชั่วโมงเดียวยังได้บ่
อีพอเอ้ยผู้ละคนเป็นหนึ่งร้ายคือตายแล้วว่าซั่น
อืมแม่นหั่นล่ะปู่
โอ้ยแม่นคล้ายๆแล้ว
อุอังหลาย
อืม
เออได้ยินเสียงอีพอพ่อได้หัวขวนอยู่ได้ว่าซั่น
อืม ได้หัว
คลายเครียด
เออ
ใครเขตได้เหรอ
เออเล็กเล็กเล็กน้อยก็เริ่มสิเบิ่งแบบนี้
ขอให้กำลังใจ
อืมให้กำลังใจ
แต่คือบ่พากันเบิ่งบ่ฮู้จักดอก
ให้กำลังใจลูกหลาน
ปู่เพิ่นสอนเป็นหั้นเนาะ
เออ อืมมาว่ะลูกหลานผู้เกิดมาไงรุ่นเออเออจะพากันเบิ่งอีหยังว่าซั่นว่า หัวว่าซั่น ผู้เฒ่าหัว ว่าค่ะ
อืม
ช่วงนอนป่วยอยู่บ้านก็ได้เบิ่งพอนะ
อืม แม่น
มันเป็นจังสี่ก็มีความสุขทางใจมันบ่ลูก
อืม เออ
มีความสุขทางใจเห็นว่า อีนางรัชชาอีนางแตงโม ไปทายรูปให้เขาเบิ่งเนาะ
อืม อืม
มีพญานาคเกศเสียนสององค์
อืม
แล้วก็พระทั้งกระจายคือลูกหลานได้ช่วยกันสร้างแล้วลูกเด้อ แดนสวรรค์นั่นแหละคือแดนสวรรค์นะลูกเด้อ
โอ้
แล้วก็ บูรณะโบสถ์ สร้างหอระฆังแล้วก็ ประตูโค้งกำลังจะสร้างแดนนะลูกเด้อลูกเด้อกำลังจะสร้างท้าวเวสสุวรรณ
อืม โอ๊ย ขอฮ้อยขอแขนแหน่เด้
องค์ใหญ่เด้อลูกเด้อ
อ
ค่ะท้าวเวสสุวรรณองค์ใหญ่ผู้นี้อีนางหลาจังว่าก็ถือร่ำนี่พอจะถือร่ำบาจังไหนเดี๋ยวพอถือเปิดสมองให้ดูอืม
อืม
เออท้าวเวสสุวรรณองค์ใหญ่ เป็นเทพไทย
เสียงลง
อืม
ช่วยโดนบันดาลผู้นี้
อืม
ช่วยโดนบันดาลให้
โอ้
รำก็เป็น
ลูกหลานมีโชคมีลาภมีโชคมีหมานกัน
รำม่วนแท้เด้อปู่หั้นน่ะ
เออรำก็เป็น
เอ้ยเป็นยังเราถือว่ามวน
รำ เอ
ได้ยินได้ยินเบิ่ง
๊ย คือมาคักแท้
เออพออย่างนี้เขาร่ำพอก็เอามาร่ำ ราฟ้าเอ้ยฟ้าห้องโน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 ผู้นี้
เอ้ย เสียงหั้นแม่นเว้ย
เก่งค่ะ
เพิ่งว่าลมพัดพ้นพัดจังไดบ่ปิวบ่แวงบ่แวงบ่แวง พัดแน่เนาะ
ลมพัดโพดไว้เนาะ
เออพัดจังไดก็บ่ไป
มันก็เลยบ่ตีก
คือจิตใจคนยาแรงคือดินแข็ง
เพิ่นน่ะ
นะ
ลูกคอ
ลูกคอ
แม่ไงผม
เอ้ย
เออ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 โอ้ยมาว่าคักว่าแน่
<laughs> ออนซอนเสียง
พอ ม่วนเลยพอว่ากันเออพอร่ำม่วน
อืม ม่วนหั้นล่ะเนาะ ลูกหลาน
ลูกร้านมาหาพอมือกับมีความสุขเด้
มีหั้นล่ะเนาะ
เออได้มาหาพอได้มาเบา
อืม
ลูกก็มีความสุขเด้
มาจ่าเนาะลูกเนาะ
ลูกหลาน
อพอ
เออ
ก็ตั้งใจมามีความสุขแล้วเห็นปู่มาโอ๊ย
ลูกหลานตั้งใจมาอีหลีปู่
เออเป็นจังบุญมาทางใดมาพออีพอเกือบอีพอบอดูว่าค่ะอืม
อืมเป็นจั่งบุญ อืม
เป็นหยังพอถือบอดูพอกับดูคือเก่านั่น
เอากันอยู่ต้องสู่เฮือนปิด
เออ เมื่อที่พึ่งทางไกลอยู่ไกลอยู่ใกล้ก็มีปู่ตลอดไป
อืม อืม ค่ะ
อืมเอออธิษฐานผู้ใดบ่ได้มาแล้วลูกเด้อทางไกลทางไกลอธิษฐานจิตนะโมสามจบ
อืม
อธิษฐานขอ เพิ่มภาพบารมีองค์ปู่ชีพขาวพร้อมปู่ตาแล้วลูกเด้อ
อาสาธุ
เออทิ้งทักทิ้งขอให้ผู้ขาได้เฮ็ดได้สั่งน้ำแม่คู่เด้อ
อืมว่าซั่นสาธุ
ให้ผู้ขามีโชคมีลาภมีโชคมีหมาผู้ขาคือไปห่วมบุญบาจังจังอืมเดี๋ยวก็ได้
อืม
เดี๋ยวพ่อจะประทานให้ลูกหลานพอเต็มบ้านเต็มเมือง
โอ้ อืม แม่นหั้นแหละ
เลี้ยงเที่ยวกันเข้ามามาผมมาเกินแถม
โอ๊ย ก็แม่นหั้นแหละ
มันหลายค่ะอืม
บารมีหลายแท้เนาะ
อืม
มาละเดี๋ยวพอสิให้เบิกบุญถามรับมือนี่ลูกหลานมาหาพอพอกับสิให้ค่าน้ำมูกน้ำมัน
โอ
อุ้ยสา
อืม
้ย
ธุ
ได้มาหาพอมือนี่นะลูกนะ
สาธุแหละ
เออเอาอีหยังมาให้พอมือแรก
เอาแหนม
แล้วถึงเลย
แหนมแหนม
แหนมเอาแหนมเอ๊ะ
ได้แม่บ่
แหนมมาแหนมเฮ็ด
แหนมเฮ็ดอยู่ในเฮือนได้
อ้าวมาดีค่ะอืม
ผู้ค้านี่ล่ะเฮ็ด ค่ะผู้ค้านี่ล่ะ
นี่จ้ะ
เอาบักพริกไทยพอบ่
เฮ็ดเนี่ย เอาพริกมาได้เอามา
จ้ะ
อ๋ออีนั่งนางน้อยเอาบักพริก
มีอยู่จ้ะ
อีนางนางน้อยมี
อ่อนไปไทยเอาให้ไม่โขกไม่ราบไม่โขกไม่หมานแล้วลูกเด้
น้อยมาเอาเอง สาธุ
สาธุ
อ
จ้า
คำคำคุ้มคุ้มรำรำรวยรวยแล้วลูกเด้อ
สา
สาธุ
ขอให้ลูกหลานถูกหวยทุกคนวันนี้
โอ้ย
ธุ
อืม
สาธุ
สาธุ
สมพรปาก
เออมือวันที่สิบหกเด้อวันที่สิบหก
มื้อนี้เด้มื้อนี้เด้
วันนี้แล้ว
มือ
ก็มื้ออื่นแหละเนาะ
ห้าน้อย
มือนี่กับมือว่ะ
เฮ้ยก็มีแหละมื้ออื่น
ห้าน้อยได้ปู
เออมือหน่อยหน่อยน้อยน้อยน้อย
ก็วัน
บ้ามือ
น้อยว่าจะถึงหาน้อยหาหน่อยหาน้อยหาหลาย
ห้าน้อยห้าน้อย
มีทั้งห้าหน่อยห้าหลายห้าหน่อยห้าหลายว่ะมือ
อืมฮานอย
มือนี่วันที่เท่าไหร่อีนางรัชชา
วันที่สิบวันที่สิบ
สิบค่ะปู่
สิบคอรอว่ะ
จ้า
ว่าคือเขาอีพอมีมีห้าน้อยมีห้าไงว่ะมาขักมากแน่
ว่าจะไม่ดีใจได้เลย
เออขอโชค
อืม
ขอเซิ
ขอหมาน
โอ้ย
ญมา
ขอร่ำขอรวย
ดีใจเด้ได้มาเห็นปู่
ได้มาเห็น
เอาไปเอาทุมแหนมมาให้พ่อเอาพ่อจะให้รางวัลวันนี้
อุ้ย
เอาไปจักบาทพอจักทิพเก้าบาท
อืม
ได้ทิพเก้าบาทแล้ว
สิบเก้า
โอ้สาธุ
พ่อมือนี่กินได้ว่าทิพเก้าบาทกินได้
อืม
พ่อไปกราบได้ได้ไปกราบได้แล้วลูกเด้อ
อืม โอ้สาธุ
สำหรับอาหารวันนี้เออห้าหน่อยห้าหลายนะเขาเองพ่อได้ชื่อไหมแบบนี้อาหารกลางวันห้าหน่อยห้าหลายเนาะพ่อเนาะคักแน่เนาะให้สิบเก้าบาทค่าถูกนะลูกนะ
ค่ะสาธุ
พ่อว่าให้ค่าน้ำมันเมื่อบาทน้ำปีว่าแต่เอาค่าน้ำมันก็อยากได้เนาะ
จ้า
ค่าน้ำมันมาคือแพงแต่ เอาค่าน้ำมันได้จักบาทค่าน้ำมันเอาคือเก่าคือเก่า
โอ้ยอ้าวส่ำใดก็
เออได้คือเก่าคือเก่า
คันนำปู่ให้ดอกเนาะ
เนาะเอาทั้งนี้เนาะลูกเนาะ
ค่ะเอาส่ำปู่ให้หั่นล่ะ
เออแต่วันที่สิบหกบาทเออเบิกงามงามเลยวันที่สิบหกลูกหลานว่าขอเบิกบุญแล้วพอจะได้บ่ว่า
ค่ะเอาเบิกค่ะเบิกค่ะเบิกค่ะเบิกปู่
เออในเมื่อลูกหลานก็อยากเบิกบุญผู้ฝากไว้หน่อยไว้ร้ายเอาจังที่ซะพ่อว่าผู้ฝากไว้หน่อยไว้ร้ายเออให้มันเกินกันนะลูกเนาะขั้นให้เขาหลายหลายผู้ใจหน่อยก็ว่าได้โชคน้ำเขาเอาจังที่พ่อสิเฉลี่ยให้เด้อมือวันที่สิบหกเอาจังที่ที่นั่งหนักหน่อยเออเฉลี่ยให้ซะเออข้าจะทานถือว่าได้ครบกันไม่วันที่สิบหกเพิ่งอีนางแต่งโมงเด้อจำไว้เด้อ
อืม
จ้ะปู่
ผู้รักคนบุญหลายเออขอแบ่งบุญหายมูหายขวดน้ำชาเด้อวันที่สิบหกอืมดาวเจ้าผู้เดียวหลายเออขอแบ่งบุญกันมามา
จ้ะ
ให้ผู้บ่มีนำ
หายผู้เออหายผู้ว่ามีได้ดูได้กินน้ำตกลงเออโอเคแล้วตกลงโอเคเออเออเฉลี่ยกันไปให้ลูกหลานได้ได้ชั่วลูกเนาะเอาจังที
ค่ะ สาธุ
เอาจังไหนวะท่าน
ปู่ก็ได้
เอาเอาจังไหน
ไอ้ปู่ ปู่ตัดสินใจให้เลย
เอาท้าวเวสสุวรรณประทานพรให้ลูกหลานด้วยวันที่สิบหกขอให้ลูกหลานมือโฉกมือหลาบมือโฉกมือไม้ประทานพรมาแค่สองตัวเอง
เออ สาธุ
แค่สองตัวให้ลูกหลานบ้านเมืองเออได้คือได้สั่งได้สวรรค์นรกอืมอาท้าวเวสสุวรรณประทานพรมาด้วยเออให้ได้ผู้ดวงน้อยก็ให้เขาไปรู้ได้กินเอาทิพเก่าคือเก่าอ้าวมาว่าจังสัน
ปู่ก็ได้ยังบ่ยากแล้ว
ทิพเก่ามันจังชัวถึงว่าจัง
โอ
อ่ะทิพเก่ากับทิพเก่ามันมือมันเป็นเบาเป็นแต่ทิพเก่า
้
เออ
เด็กบ่อึดบ่อยากไม่รอยตัวว่าเป็นแต่ทิพเก่าคักแน่เนาะ
ปู่
อ้าว
ทิพเก่ากับทิพเก่าเท่านั้นล่ะเนาะนางนาค
นั่น
อ๋อยังบ่
เนาะ
ส
สาธ
จ้ะ
าธุ
ได้น้ำกันลูกได้น้ำกัน
ปู่คือได้แหวนงามแท้คือได้
โอ้ยร่องเบิ่งทางแล้วคุณน่ะ
โอ้
โหดซะ
เท่
ยเบิ่งเถอะ
ยังหวะเออเออ
คือหนังเลยพอว่ามันธรรมดาได้
ไม่ธรรมดาเนาะปู่สม
โหดซะ
คือกินเออเบิ่งดูคือกินน้ำบักพร้าวก็ได้เออ
ซื้อสมเสียงเถอะเนาะ สะอ่อนแหวนปู่
ได้คอยหยิบไว้ได้เลยว่าเครื่องคักแน่เนาะ
เพิ่นน่ะ โพดว่างามมือหั่นน่ะ
โอ้ยปู่จ้ะ
คักแน่นังว่าครบหมด้ทิพหนึ่ง
โอ ย เห็นแต่อยู่ในรูปมาเห็นตัวจริงแห้งงาม
อืม
อืม
บัด
ว่ามันธรรมดากันนังว่ะ
โอ้ ยส่งความล้ำลืออีหลีเด้อปู่
โหดซะ ส่งคำล้ำลือเด้อ
ระวังหกนะพ่อไม่หก
ส่งความล้ำลืออันมาบ่เห็นก็ได้เห็นบ่ได้
อืม
ไปประสันจักไปหยัง
ว้ายมาแคบคักแข็งแม่นังว่ะเนี่ยเห็นว่างามว่ะ
โอ้ยเพิ่นน่ะบ่ งามหั่นแหละยังบ่เป็นตา
งาม งามเบิดคู่
งามคักงามแน่
งามเบิดคู่อันอืม
งามสมซื้อสมนั้นปู่
เออมือว่านอีนางสมพ่อกับมาหาพ่อแล้วมือ
แหวนเพชรก็ว่าซั่นเริ่มยาบยาบ
บ่ให้รู้ในบ่คนละวง
ของพ่อของพ่อไม่ได้ลูกหลานต้องไปชื่อไหม
ซื้อ
ต้องไป
เออ
ซื้อไม่
ซื้อใหม่
นั่นแหละจะ
บ่
บ่ปู่
เอาไปซื้อไหมนะ
ยากดอก บ่ยากดอก
เออลูกหลานต้องไปชื่อไหม
มีแต่ซื้อมาตอน
ขอเงิน
ขอเงินไปซื้อได้ปู่ขอ
ปู่หั่นล่ะ
พ่อแก่ใครแล้วพ่อแก่ใครแล้ว
เงินไปซื้อ
นั่นล่ะ
คนละสิบเก้าสิบเก้า
ขอเงินไปซื้อเนาะ
ให้มันได้เลย
เอาขอเงินไปซื้อภาษาธุ
นั่นล่ะมีแต่ซื้อมาตอนปู่หั่นล่ะ
ขั้นได้สิบเก้าบาทคือบอกให้ใครมาให้พอมึงคนละวงเด้อ
โอ้ยสาธุ
คักแน่
สมพรปาก
เอ๊ะสิไป
เออได้คนละวงละวงพ่อเนี่ยได้เราแหวนอีพ่อแหวนสิบเก้าบาท
ที่พอจะไปใส่ใส่นอบาทนี่ใส่
บาทได้
เออ
มือใดนอ
ใส่นิ้วละสองวงสามวงเข้าไปโลด
เออว่ามันธรรมดาเห็นว่าพอให้เป็นตัวอย่างคักแน่เนาะ
ได้ยินแม่สมพรว่าอย่าถือไปเมืองลาวเด้อยังขับปน
เออพ่อบ่เอาไปพ่อเอาไปสองวงเออมือวันจันทร์พ่อที่เอาไปสองวงแหวนมานะ
โอ
อืม้
บ่เอาไปร้านนี่เอาไปแค่สองวงเออเอาไปร้ายบ่ได้บ่ได้บ่ได้เดี๋ยวคนจะมอง
โอ้ อืม โอ้ย
แม่น
มีอยู่ทิพนึงเอาไปสองวง
อุ้ยจะอ่อนเด้ สะอ่อนเด้สะอ่อนนิ้วปูงาม
ทั้งแขนทั้งขา
อืม
จำเด้อวันจันทร์เด้อ
เป็น
ค่ะจ้ะค่ะจ้ะ
วันจันทร์เด้อ
เป็นจัน
ได้สิติดตาม
พ่อที่เอาแหวนไปแค่สองวง
แหวนสองวง
แค่นั้นล่ะมือวันจันทร์น่ะ
อืม
ไปฟังเล่าน่ะนะอืม
ไปฟังลาวเอ้า
อืม
อืม
แล้ว
มืออื่นถัดตัวบ่แม่น
มื้ออื่นนี่แหละปู่
มื้ออื่นนี่แล้วปู่
อืม อืมไปมือฮื้อบ่ได้เลยต้องไปมืออื่นอืม
ไปมื้ออื่นนี่แหล้วจังทัน
อืม อ่ะให้ลูกหลานไม่โชคไม่ราบไม่โชคไม่หมานแล้วลูกเด้อ
สาธุ
สุขภาพแข็งแรงหายเงินไหลน่องหายทองไหลมากกิจการงานจะเริ่มก้าวหน้าทุกผู้ทุกคนแล้วลูกเด้ออ่ะเจริญเจริ
สาธุสมพรปาก
ญ
มันปากเด้อปู่เอ้ย
ลืมว่ากันนะ
เอ้า
<laughs> เตี๋ยเออยังเอาคืนก็ได้แล้ว
ทันอยู่ท่านพ่อท่านพ่อไว้เอาให้แล้ว
เออ
กลางไว้ทั้งโต๊ะมัน
ยังเอาคืนในเรื่องไม่ก็ได้
อืม
เออ
อารมณ์ดีอยู่ปู่
โอ้ยแม่นบุญหลายได้ได้มานี่
เบ้อ บุญ
จังว่าไปเว้าอ่าน
ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางของปู่ตาค่ะ มื้อนี้เนาะค่ะ ก็แตงโมก็บ่รู้เนาะค่ะ เพราะว่าได้ยินว่าเป็นรายวันค่ะ มีอยู่บ่ค่ะ ค่ะมีก็คือหนึ่งเก้าเด้อค่ะพี่น้องค่ะหนึ่งเก้าแต่สำหรับแนวทางวันที่สิบหกปู่ก็ให้หนึ่งเก้าคือเก่าค่ะ แต่ว่าวันจันทร์ วันจันทร์ปู่สิเอาแหวนไปสองวงค่ะ ก็จั่งใดจั่งมาติดตามต่อเนาะค่ะว่าแนวทางวันจันทร์ค่ะ ปู่ว่าปู่จะเอาแหวนไปลาวสองวงค่ะบ่ไปหลายค่ะ ค่ะก็สำหรับคลิปนี้เนาะให้พ่อแม่พี่น้องเราโชคหมานร่ำรวยค่ะ สวัสดีค่ะ